ครับ ผมไม่รู้เนี่ยเขาเป็นใคร วันนี้ผมวงโดนเวโอนะครับ คลิปที่แล้วนะคนดูก็ไม่เยอะ คนอื่นเขาก็ว่าทั้งเกียร์ทั้งจิ้งตองนะครับส่วนคลิปนี้ผมจะทำให้เต็มที่กับคลิปเพลงอะไรนะครับแต่ครับ
หนาวใจจะขาดครับ
หนาวของวงแคลสครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ ผมเขาฟางครับโอ้ย ไม่ใช่ครับ ไม่ครับ นิวครับ
นี่แกเลยแกเลยแกเลย นี่แกจะจับตัวเรา
ไอ้นั่นครับเสียง บอกให้มันไปไปแบบ เราผมโดนเด็กโอ้ครับ เพลงหนาวสามสี่ และผมขอจบเพลงแค่นี้นะครับสำหรับเพลงหนาวของ
แล้วขอร้องเพลงฉัน
วงแคส ร้องเพลงช้างต่อช้างแย่ช้างช้างช้างเราเคยเห็นช้างหรือเปล่าแต่ตามมาเราไม่เราจะคือเจ้าเจ้าหวัง ที่เราตายด้วย ที่ตา ครับ